จะมา ชมการความสามารถพิเศษของเด็กนะคะก็สามารถกระดิกหูได้นะคะ โดย สามารถกระดิกหูเองได้ทั้งสองข้างอ่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ ความสามารถพิเศษของเด็กคนนี้นะคะ โอ้ ว่าเป็นหูสางบี้เวอร์เวอร์ <laughs> เดี๋ยว โอ้ ทั้งสองข้างเลยนะคะ กระดิกได้ทั้งสองข้าง เดี๋ยวยังไม่กด วันนี้จะมาชมความสามารถพิเศษของเด็กชาย เมคาบูรณกิตินะคะ น้องอะไรนะ
อย่าปากเขียดเลย
สามารถกระดิกหูได้ทั้งสองข้างคุณเตอร์น้องเตอร์นะคะ กระดิกหู สังเกตดูดีๆนะคะ กระดิกได้ทั้งสองข้างเลย แล้วทำทีละข้างได้ไหมลูก
ไม่
ทำได้ทั้งสองข้างนะคะ
ครับพี่อันทำได้
โอ
ครับพี่อันทำข้างเดียวได้
้